ໝູຈະໂລຢູ່ນີ້.
ຕອນນີ້ກໍຊິໄປເບິ່ງນ້ຳເນາະ ນ້ຳກຳລັງຖ້ວມທາງແດງເນາະ.
ນ້ຳຖ້ວມບ້ານນາເປງເນາະ.
ໂອ້ ຜູ້ສາວບ້ານເຮົານີ້ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍເນາະ.
ເຫັນເນາະ ບໍ່ຢາກເຂົ້າກອງ.
ຜູ້ສາວບ້ານຂ້ອຍຫຼາຍເດີ.
ຢາກຈັບ
ມີແຕ່ຜູ້ງາມທັງໝົດນີ້.
ຄ່າດອງບໍ່ແພງ
ຄົນຍາກ
ຄຳບໍ່ແພງ.
ໄປເບິ່ງນ້ຳຖ້ວມທາງແດງເລີຍ ເຂົາເຈົ້າຕຶກປາເນາະ.
ຢາກຈະໂມ້
ໂອ້ ທົ່ງນາເຮົາພຸ້ນພີ່ນ້ອງພຸ້ນ.
ຂາວ.
ໂອ້ ນ້ຳຖ້ວມທາງແດງໝົດແລ້ວພຸ້ນ. ນູເຮີນນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ສົ່ງໃຫ້ຫູເບິ່ງຫາ.
ມັນໄດ້ຫາກະບາດເສຍໃຈເອງເນາະ.
ນ້ຳຖ້ວມບ້ານ.
ໂອ້ໂຫ ເຮີນນີ້ຈະຖ້ວມແລ້ວນີ້.
ໃສ່ຫູ ພັດກອງຕົວ
ຊິມາໄດ້ດອກ ໄປກ່ອນລະ. ເອີ ນ້ຳຊັດເນາະ. ໂອ້ ນ້ຳນີ້ແຫ້ງແທ້ນີ້.
ນ້ຳຖ້ວມບ້ານ.
ນ້ຳຖ້ວມທາງຂ້ອຍ.
ໄລຟ໌ສົດ. ພໍເປັດເນາະ.
ໄດ້ບໍ່ປາ?
ແນະນຳໂຕໃຫ້ແດ່ ວ່າແນະນຳໂຕໃຫ້ແດ່.
ໄດ້ກວ້າງປາຍ
ໄດ້ກວ້າງປາຍ.
ບໍ່ມີປາຍ ບໍ່ມີປາຍໂຕ ມີແຕ່ຍອດ. ບໍ່ຖາມລາຍລະອຽດລາວຕັ້ງແຕ່ຕອນນີ້.
ໄປ ຍ່າງໄປສາວແດງ ຍ່າງໄປແຕ່ນ້ຳ. ໂອ້ ດອງກັນຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ.
ຫາກັນໄດ້ກັນຢ້ານເດ້.
ຂີ້ກະເດີນບໍ່?
ຂີ້ກະດັກ
ຂີ້ກະເດີນ ຂີ້ກະດັກຫຼາຍເນາະ.
ຈົນຂາວ.
ຂາວໂພດໆ ເນາະ.
ຂາວເນາະ.
ໂອ້ ມັນກະໂດດເນາະ.
เออหนูงูเนาะขึ้นมาโพ่นหลายเนาะ
แสดงเอฟลูกไว้ถ่ายให้นี่กองงามไปเลย
พอมีน้ำไม่เคยกินนี่ฮะ
โอ้มันนี้ม้วนหลายมันนี่
พอข้าวแห้งเลยดิ
เนาะทานได้
เดี๋ยวนี้ใครเลยเนาะ
ของนี่ค่ะ
มาไปป้าเดี๋ยวเนาะ <laughs>
เอามา
ไปยังไม้
มาแล้วแม่
<laughs>
พ่อ
โอ้ทางนี่พี่น้องโทมหมดแล้วนี่ เอามาบ่นะ
เกินแล้ว
คุณท้องเดี๋ยวนี้กินชมเนี่ย
ธรรมดาหันน่ะโปแห้งอะไร
โดนนี่เรื่องนู้นนี่แสอยู่นี่
<laughs>
โอ้ดูดิโดงมึงไงนั่นนี่
ชำงูเนาะ อ๋อนั่น บ่เอาเบ็ดออกมาดอกไงเก็บแล้วเชฟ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 เล่นนะ
โอ้ไปหมดเลยป่าเนาะ
ปลาตัวนี้บ่ไป ปลามันน้อยเนาะ บ่นึกว่าสิ
โทมแล้วมา
บ่นึกว่าน้ำสิท่วมเนาะ
ไหลมาเร็ว
มาเทงเทง
<laughs> ใช่มันใช่เบ็ดบ่
เด่นปลาอยู่เถง ต้องไปให้สุด
ถ้าไปบุญ
เขาสิไปชุดเลยเนาะไปชุด สิไปฮอดทางตะลองพุ่นเนาะ
ไปเบิ่งผู้บ่าวเอ้ย
ไปหาผู้บ่าวเลย มีแต่คนโสดๆ <laughs> อันนี้นะ อ๋อ ปลาทอดที่สองเนาะนี่ ใส่หม้อ
เกือบไปนี่ไรเลยเนี่ย เกือบไรแล้ว
อ๋อทุ่งนา น้ำท่วมทุ่งนาเบิดโอ้ โอ้ปลาทอที่สองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่โอ้น้ำมา อ๋อ โอ้ น้ำแห้งแท้ อ๋อ พี่น้อง น้ำ
โดดลงนี่ตายแล้วยังเนาะ
ตายแล้วเนาะ เอามาเชื่อกับบ่ตายแล้ว
บ่ตาย
เนาะ
ตัดสู้เด้อ เอ้ย ลงเลย
ทางโดนหัน
ปลาเบล ปลาเบล
แต่คือบ่เห็นจากกันแยงกันนี่
ปลาขึ้นในหนอง หนองเขาเลี้ยง
หนองเขา
คนหล่อในบ้านเฮาเลย
เมื่อแต่ล่อ
ตึกตัก ตึกตัก ตัก ตึกตัก ไอ้โต ไอ้จะมาพวงกระดุงที่นี่ มื้อใดโตเป็นหน้าประกันบ่เป็น นะ ก็เป็นก่อนได้ปลานี่ก็ลูกโตโต กับลูกโตโตได้เลย ปู เจ้าตั้งจะตึก ตั้งนี้ก็พอแล้วแหละ
ผู้คนใดยังลงเลยเนาะ ผู้คนใดยังลงอันนั้นแหละ ปลาท้อแหละ อย่าง มันแช่วน้ำเนาะ มันก็เคินพวกมันเนาะ หลายอันอย่าง